สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมนะครับอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ แล้วก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยวในส่วนที่เรียกได้ว่าเป็นศาสนสถานครับ และก็น่าสนใจมากครับ คือวัดเขาสุกิมนั่นเองครับท่านผู้ชม บริเวณที่ผมอยู่นี่เป็นทางขึ้นนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปชมด้านบนเนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจเยอะ แต่ด้านล่างก็มีสิ่งที่น่าสนใจเยอะเช่นเดียวกันนะครับ อย่างทางด้านซ้ายมือผมเนี่ยคือ พระที่มาถึงนี่ต้องมานมัสการก่อนนะครับ คือสมเด็จพระมงคลมุนีไพรีพินาศศาสดาจารย์นะครับ มาก็ต้องมากราบไหว้นะครับ เพื่อที่เรียกได้ว่าเอาความเป็นสิริมงคลก่อนนะครับ จากนั้นก็ เราก็จะเตรียมเดินทางขึ้น โดยการขึ้นไปข้างบนเนี่ยจะมี2เส้นทางยังไงเดี๋ยวบอกนะครับ แต่สำหรับพื้นที่อาณาบริเวณด้านหน้าทางขึ้นนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปด้านบนของวัดเขาสุกิมนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ด้านหน้าผมเนี่ยถ้าใครมายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นเป็นสระน้ำนะครับ เป็นสระน้ำที่โหกว้างใหญ่ครับ มานั่งผ่อนคลายอารมณ์ให้อาหารปลาก็ได้นะครับ หรือว่าจะเดินถัดไปด้านนู้นนะครับ ก็จะมีในเรื่องของนมัสการนะครับ พระพุทธรูปที่อยู่ทางด้านตรงนู้นนะครับ ส่วนด้านขวามือด้านหน้านี่เหมือนกันก็มีรูปหล่อนะครับ ของหลวงพ่อสมชายครับ อดีตเจ้าอาวาสรวมถึงพระอาจารย์มั่นปริพุตโตนะครับ ผมซึ่งเป็น พระนักปฏิบัติทั้งสองท่านเลยนะครับ ยิ่งหลวงพ่อสมชายเนี่ยทั้งปฏิบัติทั้งพัฒนาด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราขึ้นไปด้านบนกันเลยครับผม ท่านผู้ชมครับในการขึ้นไปด้านบนนะครับ ที่วัดเขาสุกิมแห่งนี้อย่างที่บอกท่านผู้ชมนะครับ มี2เส้นทางก็คือเนี่ยครับนั่งรถกระเช้าแบบนี้แหละครับรถลากรถรางนี่นะครับ ก็จะดึงเราขึ้นไปนะครับ แล้วก็อีกทางก็คือทางด้านนู้นครับ นี่ก็เป็นทางเดินนะครับ ก็แล้วแต่คนที่จะเลือกนะครับ ในการที่จะเดินทางขึ้นไปสู่ด้านบนเพื่อไปนมัสการ แล้วก็ไปชมพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ความสวยงามที่อยู่ด้านบนครับ ครับก็ถึงแล้วนะครับสำหรับหน้าบนของวัดเขาสุกิมนะฮะสำหรับอาคารนี้เป็นอาคารที่จะมีการจัดแสดงในหลายๆส่วนที่สำคัญนะฮะเดี๋ยวไปดูส่วนแรกครับเป็นนิทรรศการเทิดพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราครับ ท่านผู้ชมครับด้านในนี้นะครับก็ จะมีพระบรมฉายาลักษณ์นะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับอยู่ใน เขาเรียกว่าที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินนะครับไปยังสถานที่ต่างๆทั่วประเทศไทยนะครับรวมถึงอย่างภาพนี้ก็เป็นเสด็จเยี่ยมประสบนิกรชาวจังหวัดจันทบุรี นะครับ ถัดไปอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดจันทบุรีทั้งหมดนะครับ ท่านผู้ชมครับและนี่เป็นภาพประวัติศาสตร์อีกหนึ่งภาพนะครับซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2520 นะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับทรงเสด็จพระราชดำเนินนะครับมายัง วัดเขาสุกิมแห่งนี้ครับเพื่อประกอบพิธีหล่อทองนะครับเททองหล่อพระประธานพระอัครสาวกทั้งสองพระองค์ เสด็จมาจันทบุรีแล้วก็มา เป็นองค์ประธานด้วยก็ถือว่าสร้างความ ปลาบปลื้มนะครับให้แก่ประสบนิกรชาวไทยเนี่ย แล้วก็ชาวจังหวัดจันทบุรีเนี่ยอย่างล้นพ้นเลยทีเดียวครับ ครับตอนนี้ครับท่านผู้ชมเราก็ขึ้นมาที่ชั้นที่2นะครับซึ่งเป็นสถานที่สำคัญนะครับในการ ที่เรียกว่าประดิษฐ์พระบรมสารีริกธาตุนะครับอยู่ทางด้านนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปนมัสการพระบรมสารีริกธาตุกันก่อนครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ อันนี้เป็นพระสรีระอรหันตธาตุจำนวน 256 สันฐานนะครับโดย เจ้าประคุณสมเด็จพระวันรัตน์ วัดบวรนิเวศวรวิหารประทานให้กับวัดเขาสุกิมนะครับอย่างที่เห็นตรงนี้นะครับมาดูใกล้ๆได้เลยนะครับ นี่ครับซึ่งพระบรมสารีริกธาตุครับได้มาโดยพระนาดัวพานาดัวนะครับอริยธรรมมาเถโรครับอดีตเจ้าวาดวัดสัมโพธิ วรา วิหารานะครับจากพระธาตุเก่าพาโกด้าแห่งเมือง อนุราธปุระครับเมืองหลวงเก่าของศรีลังกาซึ่งเป็นจุดแรกที่ พระพุทธศาสนาได้เผยแพร่เข้าสู่ประเทศศรีลังกาโดยได้เมตตามอบให้มาประดิษฐานณที่แห่งนี้ครับโดยผ่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์นะครับวัดบวรนิเวศวรวิหารนะครับซึ่งพระบรมสารีริกธาตุนะครับเป็นในส่วนของพระเศียรนะครับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ส่วนองค์ที่3เนี่ยเกิดจากพระเมตตากรุณาธิคุณและปาฏิหาริย์พุทธองค์เสด็จเพิ่มมาอีกหนึ่งพระองค์จากวัดเขาสุกิมนะครับอันนี้เป็นส่วนของ 256 สันฐานที่มอบมาให้แต่ในส่วนที่เกิดจากพระเศียรนะครับของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยจะอยู่ทางด้านใน อย่างนี้ครับ ถือว่าหาดูได้ยากนะครับใครมีโอกาสก็มาสักการะสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ ท่านผู้ชมครับและจุดนี้ครับเป็นจุดที่ ประดิษฐานนะครับในส่วนของสังขารนะครับของพระเดชพระคุณ หลวงปู่สมชาย นะครับซึ่งใครมาที่นี่ก็ต้องมาสักการะสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็อยู่ที่ชั้น3นะครับชั้น3เนี่ยจะเป็นที่ประดิษฐานวัตถุมงคล นะครับแล้วก็ของโบราณที่น่าสนใจเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับและจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะฮะผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้ครับเป็นเจดีย์นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการ จัดสร้างแล้ว ดำเนินการแล้วนะครับเป็นเจดีย์7ชั้นนะครับฐานนี่กว้างประมาณ 99 เมตรนะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับกว้างยาวเนี่ย99 เมตรเท่ากันสูงก็อยู่ที่119 เมตรนะครับ ก็ถือว่า ถ้าเสร็จสิ้นเนี่ยอลังการมากจะอยู่จุดทางด้านนู้นนะครับก็ เรียกได้ว่า กำลังจะก่อสร้างน่าจะเสร็จเร็วๆนี้แต่จะเสร็จไม่เสร็จยังไงก็ต้องอยู่ที่ แรงศรัทธานะครับของพี่น้องด้วยนะครับผู้สาธารณชนทุกคนด้วยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เป็นวัตถุโบราณนะครับว่าในพื้นที่ตรงนี้นะครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ท่านผู้ชมครับณจุดนี้นะครับก็จะมีของที่เป็นชิ้น นะครับที่เป็นเรื่องของวัตถุโบราณบอกไปเลยที่แน่นอนห้ามจับครับและเชื่อว่าของที่มานะครับน่าจะมาจากทุกมุมโลกนะครับอย่างอันนี้ คุ้นๆนะฮะน่าจะเป็นเรื่องของไข่วิจิตรนะครับไข่วิจิตรงานฝีมือที่ตอนนี้ได้รับการยอมรับในระดับสากลเลยทีเดียวนะครับถัดมาก็ยังมีอีกหลากหลายแบบนะครับเครื่องวิดีโอบันทึกภาพก็มีนะครับ อย่างที่เราใช้ทำนะฮะเมื่อก่อนนี่ระบบยูเมติกนะครับ ของโบราณนะครับที่เป็น เรียกได้ว่าหาดูยากนะครับในส่วนของอุปกรณ์เหล่านี้นะครับนอกจากในพิพิธภัณฑ์นะถึงจะมี อันนี้ก็เป็นเรื่องของ วัตถุต่างๆเป็นรูปปูนปั้นนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของกาโถ ถ้วยโถโอชามนะครับทั้งแถบเลยนะฮะถ้วยโถโอชามตรงนี้นะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมคือเจ้า turntable นะฮะเป็น เครื่องเปิดแผ่นเสียงนะครับเมื่อก่อนจะเปิดก็ต้องหมุนปุ๊บปุ๊บแล้วก็เอานี้มาวางปั๊บนะฮะก็จะมีเพลงดังนะฮะเดี๋ยวนี้หาดูก็ยากไหมก็ยากนะครับแต่ก็มีชมรมที่อนุรักษ์แล้วก็ อนุรักษ์สิ่งเหล่านี้รวมถึงแผ่นซีดีนะฮะเอาไว้ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทรงคุณค่าอันนี้ก็จะเป็นหีบเพลงนะครับตัวนี้ก็เป็นหีบเพลง นะครับ สวยนะครับอันนี้ก็ของโบราณครับอย่างที่เห็น นะครับเป็นวัตถุโบราณของโบราณจริงๆที่คนนำมาถวายนะครับอันนี้ก็เป็นข้าวของเครื่องใช้ครับเป็นโซนตะเกียงแล้วทีนี้ ตะเกียงปืน นะครับตะเกียงปืนมีเครื่องทำการเกษตรด้วย ท่านผู้ชมครับตรงนี้นะครับจะเป็นวิวัฒนาการของเหรียญนะครับตั้งแต่เหรียญ1สตางค์นะฮะที่เห็นนะครับ1สตางค์5สตางค์10สตางค์ นะครับ แล้วก็วิวัฒนาการมาเรื่อยๆครับเหรียญที่ระลึกนะครับ หลากหลายรูปแบบนะครับโอ้โห เงินพดด้วงก็มีนะครับท่านผู้ชมที่คนจีนใช้กันอ่ะเป็นช่างอ่ะ นะฮะ น่าจะอย่างนั้น แล้วก็วิวัฒนาการในเรื่องของการขยับมาเป็นแบงค์ครับ นี่ครับ แบงค์ต่างๆนะครับ ก็มีอยู่หลากหลายเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของ อุปกรณ์อะไรต่อมีอะไรนะครับเยอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดินดูแล้วกันนะครับว่าเยอะมากๆแล้วครับพูดไปเลยคงจะไม่หมดนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ชั้น4ครับก็มีความน่าสนใจเช่นเดียวกันไม่แพ้ชั้น3ครับผม ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้นสูงสุดนะครับคือชั้น4ของตึก60 ปีเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัวนะฮะที่ทางวัดเขาสุกิมได้จัดสร้างขึ้นอาคารแรกที่เราเข้าไปคือวิหารบุรพาจารย์นะครับซึ่งด้านในนั้นนะครับจะมีบุรพาจารย์ องค์ไหนบ้างเป็นดูด้านไหนครับ ท่านผู้ชมครับในวิหารแห่งนี้นะครับก็มีบุรพาจารย์นะครับหลายองค์ด้วยกันนะครับองค์แรกคือหลวงปู่กงมานะครับที่วัดดอยธรรมเจดีย์อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับ ท่านก็เป็นคนสกลนะครับเป็นเกจิคือเป็นสายปฏิบัตินะครับ ถัดไปนะครับด้านนี้ นี่ครับด้านนี้นะครับเป็นพระธรรมเจดีย์นะครับหลวงปู่จุมนะครับอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ครับไปครับ หลวงปู่ดุลนะครับที่จังหวัดสุรินทร์ครับ พระราชวุฒาจารย์นะครับถัดไปด้านนี้ครับคือหลวงปู่ขาวนะครับที่หนองบัวลำพูนะครับวัดถ้ำกองเพลนะครับหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับหลวงปู่สามนะครับหลวงปู่สามที่จังหวัดสุรินทร์นะครับวัดป่าไตรวิเวกนะครับ นี่หลวงปู่ศรีลานะครับที่สกลนคร นะครับวัดป่าอิสระธรรมครับนี่เป็น พระอาจารย์วันนะครับ พระอุดมสังวรวิสุทธิเถระนะครับที่จังหวัดสกลนครเช่นเดียวกันนะครับ วัดถ้ำอภัยดำรงธรรมนะครับ ด้านนี้ครับเป็นนะครับ หลวงปู่สิงห์นะครับพยานวิสิทธิ์นะครับ สมิทธีระ วีราจารย์นะครับวัดป่าสารวันที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ด้านนี้ครับ หลวงปู่คำดีครับหลวงปู่คำดีที่วัดถ้ำผาปู่นิมิตรที่ จังหวัดเลยนะครับ ด้านนี้ครับหลวงปู่เสกครับ ที่จังหวัดหนองคายนะครับวัดหินหมักเป้งนะครับหลายท่านก็รู้จักนะครับ สายปฏิบัติทั้งนั้นเลยนะครับนี่ครับ องค์หนึ่งนะครับหลวงปู่แหวนนะครับ ที่วัดดอยแม่ปังนะครับอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ครับ หลวงปู่แหวนนะครับ หลวงปู่อ่อนนะครับที่จังหวัดอุดรธานี นะครับที่วัดป่านิโคธาราม ที่ตำบลหนองบัวบานนะครับอำเภอหนองวัวซอนะครับที่อุดรธานีครับ พระเกจินะครับ ที่ เรียกได้ว่าเป็นต้นแบบนะครับเป็นต้นแบบเลยทีเดียวนะครับของ หลวงพ่อสมชายหรือว่าหลวงปู่สมชายของเรานะครับคือหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตนะครับแล้วก็หลวงปู่เสานะครับกันทะสิโลนะครับ ก็เป็นแบบสายปฏิบัติแล้วก็ถือว่าเป็น ยังไงครับเป็นเกจิที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่างเคร่งครัดเลยทีเดียวนะครับผม ทั้งหมดนี้ก็คือในส่วนของ วิหารบุรพาจารย์นะครับซึ่งนอกจากมีรูปเหมือนเกจินะครับหลายองค์นะครับก็ยังมีในเรื่องของ ถ้วยโถโอชาพระพุทธรูปเก่าแก่นะครับที่ทรงคุณค่าแล้วก็ ทำให้เราสามารถเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเดินดูห้องนี้อีกสักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปอีกห้องหนึ่งทางด้านนู้นครับ ท่านผู้ชมครับวิหารแห่งนี้นะครับเป็นวิหารหลังที่2นะครับที่อยู่ ที่ชั้น4แห่งนี้นะครับภายในก็จะมีในส่วนของ ตู้โชว์นะครับ ชุดรับแขกนะครับและชุดที่เกี่ยวเนื่องกับชุดรับแขกอย่างเช่นอย่างนี้ฮะนี่ก็จะเป็นต้นท้อที่ทำขึ้น คล้ายคลึงของจริง นะครับแต่น่าจะทำจากอัญมณีนะผมว่าเป็นพวกหยกเป็นอะไรพวกนี้นะฮะไม่กล้าจับเพราะเขาบอกห้ามจับจับแล้วหลุดมาเลยยุ่งเลยนะฮะ แล้วก็ยังมีในส่วนของกระถางนะครับ งานแกะสลักนะครับที่สวยงามแล้วก็ประดิษฐาน ในส่วนของพุทธรูปหลากหลายปางนะครับที่อยู่ในนี้นะฮะ มีโอกาสก็มากราบสักการะได้ครับไม่มีปัญหาอะไร นะครับสวยมาก ท่านผู้ชมครับในนี้เป็นห้องที่3นะครับ เป็นอาคารที่3ที่อยู่บนชั้น4นะครับของตึก60 ปีนะครับภายในนี้ก็จะมีพวกโต๊ะรับประทานอาหารนะครับศิลปะของจีน แน่นอน นะครับคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าสัวในเมืองไทยนี่แหละครับที่เป็นคนบริจาคเอามาไว้ที่นี่นะฮะรวมถึงแจกันต่างๆนะครับ แล้วก็ชุดรับแขกนะครับที่เป็นไม้ลงด้วยมุกนะครับเตียงนอนนะครับคนนอนแหมคงมีความสุขมากนะฮะเพราะว่าดูลวดลายครับแกะสลัก แม่ สวยงามมากๆนะครับ ถือว่าเป็นศิลปะงานฝีมือนะครับของมนุษย์นะฮะที่คิดขึ้นมานะครับ สวยงามมากครับ นอกจากนี้ครับยังมีในส่วนของพุทธรูปหลากหลายปางนะครับที่มีอยู่นะครับในแต่ละห้องเนี่ยจะคล้ายๆกันในเรื่องของพุทธรูปแล้วก็แจกันนะครับรวมถึง เครื่องโถโอชามในห้องนี้จะมีเครื่องโถโอชามเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะฮะก็จะเป็น พวกถ้วยชามนะครับที่มีการ ลงยานะครับเคลือบมุกหรืออะไรสักอย่างนี่ที่เห็นนี่นะครับสวยงามมากนะครับ โอ้มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ลงยาลงทองเนี่ยนะครับ สวยเลยทีเดียว แหมเป็นสิ่งของที่เรียกได้ว่าหายากนะฮะหาดูยากน่าจะมีที่เนี่ยนะครับเป็น หนึ่งในประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับที่จะหาดู ท่านผู้ชมครับในนี้เป็น ตึกนะครับหรือวิหารนะครับหลังที่4นะครับที่อยู่ชั้นบนด้านนี้นะครับก็จะมีการจัดเรียงในเรื่องของชุดรับแขกนะครับด้านเนี่ยหลังช่างภาพของเราเนี่ยก็เป็นในเรื่องของหยกนะครับมีความสวยงามมากเป็นตู้โชว์ดูดิฮะเห็นไหม ครับเป็นหยกนะครับมีความสวยงามมากนะครับ ผมเห็นมีราคาด้วยนะ <laughs> นะครับ นี่แค่เห็นแค่นี้นะ 8,000 บาท แต่น่าจะเป็นราคาเก่านะแล้วคิดดูว่าสมัยนี้เท่าไหร่ นะครับนี่มูลค่าถ้ารวมทั้งวัดด้วยเนี่ยผมว่าประเมินค่าไม่ได้นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของตั่งเตียงนะครับทางด้านนี้แล้วก็มีอันนี้เป็นโถบัวนะครับโถบัวจิตรกรรมมาจากจีนแน่นอนนะครับอย่างที่เห็นภาพนี้นะครับ คล้ายๆญี่ปุ่นเหมือนกันนะท่านผู้ชม อ๋อเหมือนจีนเหมือนจีนเนาะเป็นเทพของจีนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นของทางจีน นะฮะ ที่มาแล้วก็มีประดิษฐานนะครับในส่วนของหลวงปู่สมชายนะครับเป็นรูปเหมือนหลวงปู่สมชายไว้ตรงนี้ด้วยนะครับนมัสการหลวงปู่สมชายนะครับ ครับก็ถือว่าเป็นห้องที่มีความสวยงามมีพระพุทธรูปด้วยนะครับหลากหลายรูปแบบเน้นน่าจะเน้นไปพุทธรูปน่าจะเป็นมาจากอัญมณีนะฮะถ้าท่านดูทางด้านนี้ ใสนะครับ อาจจะเป็นแก้ว เป็นอัญมณีผมไม่แน่ใจตรงนี้นะฮะ ถือว่าสวยงามเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับมีหลายรูปแบบพระสังฆจายก็มี นะครับ แหมสวยจริงๆครับ ท่านผู้ชมครับและบริเวณนี้นะครับนี่นะครับด้านนี้ที่เขาจะมีการจัดสร้างเจดีย์ทั้งหมด7ชั้นนะครับยังไงก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับมาเที่ยววัดเขาสุกิมแล้วนะครับก็อาจจะช่วยกันสร้างบุญสร้างกุศลนะครับด้วยการบริจาค ทำให้เจดีย์หลังนี้นะครับ ประสบความสำเร็จแล้วก็เกิดขึ้นนะครับตามปณิธานของหลวงพ่อสมชายนะครับอดีตเจ้าวาดวัดเขาสุกิมนะครับท่านได้มีปณิธานไว้นะครับแล้วก็สำหรับเจดีย์อันนี้ย้ำอีกทีนึงนะครับความกว้างฐานเนี่ยอยู่ที่99เมตรสูงอยู่ที่119เมตรครับ7ชั้นด้วยกันปฏิบัติธรรมครับศูนย์แห่งนี้น่าจะเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการนะครับผมลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ